แล้วก็ผ่อนผันเฉพาะคนนะครับ
ค่ะ
รถอะไรยังเหมือนเดิม เฉพาะคนข้ามได้ก็คือที่มาก็เป็นช่วงตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึง สองทุ่มครึ่ง ประมาณชั่วโมงครึ่งก็ดูกระบวนการแล้วก็น่าจะทันเรียบร้อยทั้งหมดครับไม่มีตกค้างจะใช้กระบวนการของกงสุลของกัมพูชา
ท่านค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือจะ ไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่า ไม่ได้มีการประสานงานกันไม่ได้มีการประสานงานประชาสัมพันธ์อย่างทั่วถึงพูดง่ายๆมันเลยเกิดกรณีที่มาคับคั่งแล้วก็มาเป็นเหมือนแสดงสิ่งที่ไม่เหมาะสมแต่มาต่อไปก็จะมีการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดโดยกงสุลกัมพูชากับเราเนี่ยก็จะบอกว่ามีอะไรให้ประสานมาฝั่งเราว่าจะให้ดำเนินการยังไงซึ่งอยู่ในเรื่องของการอนุโลมเป็นไปด้วยมนุษยธรรมนะครับไม่ได้มีความต้องการที่ให้ประชาชนทั้งสองประเทศที่อยู่แนวชายแดนเนี่ยมีความเดือดร้อนนะครับการใช้ชีวิตประจำวันจะต้องสามารถดำเนินการได้ปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเวชภัณฑ์หรือเรื่องอาหารการกินเนี่ยจะต้องสามารถ เดินทางไปมาได้นะครับตามความจำเป็น
ค่ะ ด้วย ค่ะด้วยความเคารพนะคะเราจะอันนี้ด้วยความเคารพจริงๆนะคะเมื่อสักครู่เนี่ยมีตัวแทนของฝั่งกัมพูชาที่มีการสื่อสารกับประชากรของเขาเองซึ่งการสื่อสารเนี่ยมันตรงกันข้าม
นะ อืม
กับที่ไทยพยายามสื่อสารตรงนี้ค่ะการใช้ในเรื่องของกงสุลเนี่ยมันจะได้ผลจริงๆไหมคะท่านในเรื่องการสื่อสารขนาดนี้ยังไม่ตรงกันเลยของทั้งสองฝ่าย
อืม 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 ตอนนี้ต้อง อยู่ที่ ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายน่าจะเชื่อมกันมากกว่าที่ผ่านมาอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนตอนนี้ น่า ใน อนุมานได้ว่าหลังจากที่คุยกันวันนี้ที่มีการดำเนินการต่อจากนี้นะครับ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเนี่ยหลังจากนี้จะ มีมาตรการควบคุมแล้วก็ประสานงานกันที่ดีขึ้นก็ขอให้ต้องไม่สามารถยืนยันได้ชัดเจนตอนนี้แต่ว่าก็ต้องให้ดู เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับขอให้ติดตามดีกว่า
แล้วคนไทยที่อยู่ฝั่งโน้นเปิดด้วยไหมครับท่านในเวลาเดียวกันหรือว่าเฉพาะฝั่งนี้
เปิดครับถ้าเป็นช่วงปกติก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีมาตรการให้การใช้ชีวิตประจำวันไม่กระทบหรือกระทบน้อยที่สุด ก็พรุ่งนี้ตั้งแต่ 8 โมงก็จะมีการเปิดข้ามด่านละ
ก็แสดงว่ามาตรการจำกัดคนที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็คือจะยุติไปแล้วก็สามารถผ่านเข้าออกได้ตามปกติ
มันเป็น มันไม่ปกติครับจะกำหนดเป็นห่วง
ห่วงเวลา
เป็นห่วงตามความจำเป็นการใช้ชีวิตประจำวัน
ค่ะ
มาตรการที่ประกาศเพิ่มเมื่อวันที่ 24 เนี่ยหรือก่อนหน้านี้ ยัง ไม่ค่อยสอดรับเท่าไหร่มันเป็น เหมือนการประกาศตามสถานการณ์
ค่ะ
ปรับเป็นเฉพาะกิจชั่วคราวเข้าใจนะครับ
ค่ะ ค่ะเข้าใจ
ต่อไปมันจะมีคำสั่งใหญ่ที่
ค่ะ
ทางกองทัพภาคที่ 1ได้สั่งการออกมาว่ามีการอนุโลมให้ มีการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมครับถ้าเราได้ติดตามดูนะ
ครับ
ในข้อ3เนี่ยคำสั่งของกองทัพเนี่ยนะครับกำหนดอยู่แล้วว่าไม่ให้กระทบกับการรักษา
ค่ะ พยาบาล
อาการปวด บาดเจ็บอะไรเงี้ยสามารถไปมาได้มีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดการใช้ชีวิตประจำวันยังได้อยู่แต่คำสั่งที่เรื่องควบคุมคนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแค่ตามหน้างานเฉพาะกิจเฉยๆ นะครับไม่ได้ไปลบล้างคำสั่งใหญ่เพราะนั้นถือว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร
ก็แสดงว่าในเรื่องของการจำกัดคนเนี่ยก็คือพวกที่จะมีการเดินทางเข้าไปเล่นพนันหรือว่า
เข้าใจไหมครับ อ๋อพนันนี่ยังงดอยู่เหมือนเดิม
อะไรอย่างงดเหมือนเดิมแต่ว่า
เฉพาะชีวิตประจำวัน
แล้วพรุ่งนี้ค่ะจะมีการเปิดในช่วงไหนบ้างคะสำหรับบริเวณด่านคลองลึกตรงนี้ค่ะ
ณตอนนี้ยังไม่มียืนยันเป็นเอกสารก็จะเป็นช่วงเช้า ประมาณเป็นห่วงๆนะครับห่วงละชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็คือ8
อ๋ออาจจะ อ๋อ
โมงเช้าถึง9 โมง9 โมงครึ่งไม่เกินนี้
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ช่วง11 โมงถึงเที่ยงอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสองบ่ายสามคือจะเป็นพยายามเป็นห่วงๆเพื่อไม่ให้เกิดการคับข้างพลุกพล่านแล้วเป็นมาตรการที่กำหนดได้ว่า
ค่ะ
ด้วยความจำเป็นจริงๆไม่ใช่ว่า เฮโลมาหรือว่าเหมือนไม่ใช่ปกติเข้าใจไหมครับไม่ใช่ปกติ
ค่ะเข้าใจค่ะ ก็คือเปิดเป็นห่วงๆไปเป็นช่วงเวลาไป
เป็นห่วงๆเพื่อควบคุมเป็นห่วงเวลา
แต่ว่าในส่วนประตูใหญ่ก็ยังคงไม่ให้มีการสัญจรเข้าออกของรถ
รถยนต์ยังไม่มีรถยนต์รถ จักรยานยนต์ไม่ยังงดอยู่
ยังไม่อนุญาตใช่ไหมคะ
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องบ่อนคาสิโนสถานบันเทิงอะไรทั้งหมดงดเหมือนเดิม
ในส่วนของคนไทยที่มีการจำกัดเดินทางออกไปก็เช่นเดิมยังคงมาตรการเดิม
เช่นเดิมครับ มาตรการเดิมก็จะมีแค่คนที่ไป ทำมาหากินจริงๆไปเช้าเย็นกลับพวกทำเซเว่นทำบิ๊กซีร้านหมูกระทะคนที่จะไปทำบ่อนคาสิโนสถานบันเทิงหรือ ในส่วนของ ออนไลน์ต่างๆเพราะนั้นก็งดเหมือนเดิม
ขณะที่คนกัมพูชาที่มีความประสงค์ที่จะเดินทางกลับเราก็อนุญาตให้กลับได้
กลับได้เป็นตามห่วงที่กำหนดเอาอย่างนี้ดีกว่าคือคำสั่งใหญ่ไม่ได้เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ยังมีมาตรการควบคุมเหมือนเดิมแต่ว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันด้านมนุษยธรรมความจำเป็นของเด็กนักเรียนของการเจ็บป่วยเนี่ยก็ถือคำสั่งใหญ่เป็นหลักนะครับในการที่เปลี่ยนแปลงเป็นบางครั้งบางวันเนี่ยอาจจะมีเป็นห่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปก็ขอเป็นอยู่ในดุลพินิจแล้วก็อำนาจของผู้บัญชา
ครับ
ค่ะ
นะครับพิจารณาเป็นครั้งๆไปครับ
ท่านคะด้วยความเคารพอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ค่ะเขาหลายคนเขาก็มองว่ามาตรการที่ออกมาเนี่ย อาจจะไม่สามารถที่จะทำอะไรในส่วนของฝั่งกัมพูชาได้เลยมันเป็นเรื่องของความอ่อนแอของมาตรการของฝั่งไทยไหมคะท่าน
อ๋อไม่ใช่ครับก็คือคำสั่งใหญ่อย่างที่บอกไปแล้วว่าเรามีความชัดเจนอยู่แล้วข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ3เนี่ยมันก็อยู่ในเนื้อหาที่ว่าเราด้านมนุษยธรรมแต่ในส่วนที่สิ่งที่เรา